อืม จะไปละอุ้ย
วิตกใจหมดเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ กว่าจะรีวิวได้ก็จะหมดถุงอยู่แล้ว <laughs> มันคืออะไรคะล้อกเก้ต มันคือถั่ว
นี่ต้องแบบเคาะก่อนให้มันได้ยินเนาะ
มันคือถั่วนะคะ ถั่วคือถ้าบ้านเราอะคือตุบตับ แต่นี่มันเป็นถั่วแบบ VIP กิโลละ200นะคะ กินไปแล้วประมาณ150เหลืออยู่50 บาทในถุงเนาะ โอ้ยแกะยากแกะเย็น เพราะเราจะต้องเป็นยังไงล่ะ เก็บอย่างดีไม่ให้ความชื้นมันเข้า เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหน ดูจากใบหน้าเนาะ ไม่มีค่าโฆษณา ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเวอร์เกินจริง มีเนาะ <laughs> No name เราไม่ติดโฆษณา เอานี่อร่อยจริงๆ ไม่จำเป็นต้องติดยี่ห้อ กินแล้วต้องชม เอ้ยไม่ใช่ กินแล้วต้องพูดความจริงว่ามันอร่อยไหม อร่อย กำเดียวไม่เคยพอนะ ล้วงลงไป2กำเสมอ ลักษณะถั่วก็เป็นคล้ายๆแบบ ถั่วลิสงแล้วก็เคลือบ แบบ นะคะเคลือบคาราเมลแล้วก็ฉ่ำมาก จะไปปิดจออย่างนั้นมองไม่เห็น เนาะ <laughs> ให้ดูความฉ่ำค่ะว่าฉ่ำแค่ไหน กินกันจนบานกันอ้วนขนาดบอกก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวกะละแม มารีวิวกะละแม นะคะ ก็ถั่วก็อร่อยค่ะ กะละแมเนี่ยสดมาก นี่ถั่วเนาะ
มันมีเม็ดสีเหลืองอะ
อันนี้ค่ะอีกอย่างหนึ่งเนาะรีวิวคืนนี้มันคืออะไรคะ กะละแมนั่นเอง กะละแมภาคกลางจะเรียกชื่อว่ากะละแมแต่ภาคใต้บ้านเราจะเรียกว่า ยานมนะคะยาหนมค่ะ
ใช่เหรอเหมือนเรียกว่ากันละแมเหรอ
แต่มันมีแบบทำมาหลากหลายมากรสชาติเนี่ยจะไม่เหมือนกันที่หูเนาะ แต่เจ้านี้นี่ขอใช้วิธีบ้านๆเลยนะใช้มีดเฉือนเข้าไปในถุงเลยค่ะ อร่อยมากจริงๆคือพี่เป็นคนที่ชอบกิน นะคะชอบกินแล้วก็ สรรหาเป็นประเภทสรรหาของกินอร่อยๆนี่นะคะ หอมมาก
แบ่ง
หนึ่งหอมอ่ะ นี่นะคะมันก็จะเหนียวหนึบๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ลองกินให้ดูกันเลย หนึบฉ่ำหวานกลมกล่อม กำลังดีนะคะ อร่อยมาก เนาะ ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม <laughs> ไกลก็เต็มจอขนาดนี้ลูกจะซูมเข้ามาเพื่อ
เออมันมีอะไรแข็งๆอ่ะ
นะคะ เราจะใช้แบบสไตล์ฝรั่งไม่ต้องมาใช้ส้อมใช้อะไรแบบว่าให้มันดูเวอร์วังเอาธรรมชาตินี่แหละปกติก็มือนี่แหละค่ะแต่มันล้างแล้วมันก็สะอาดเนาะ อร่อยจริง แนะนำนะคะอันนี้เป็นกะละแมที่เราสามารถซื้อได้ง่ายๆเลยตลาดนัดคลองแงะทุกวันเสาร์ ถุงเท่าไหร่ล้อกเก็ต50 บาทไม่รู้ราคาแล้วคนอื่นซื้อมาแล้วแอบกินของเขา